ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ทางช่อง YouTube แห่งนี้ สำหรับงานนี้ก็จะเป็นการย้ายจานดาวเทียมขนาด สามสิบห้า เซนคอยติดตามรับชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนการถอดย้ายและติดตั้งจานดาวเทียมขนาด สามสิบห้า เซนซึ่งการย้ายจานขนาด สามสิบห้า เซนของเดิม จะเป็นการติดตั้งเพียงแค่จุดเดียวนะครับ จุดที่ย้ายเข้าไปใหม่ จะเป็นการเพิ่มเป็น สอง จุดนะครับ เพิ่มหัวรับ แอล เอ็น บี ระบบ เค ยู Band นะครับ เป็น สอง ขั้วนะครับ เป็นชั้นบนนะครับ เป็นห้องข้างบนและห้องข้างล่าง สำหรับหน้าจานดาวเทียมนะครับ จะหันไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ คือตะวันตกเฉียงใต้ สำหรับงานย้ายจานดาวเทียมในครั้งนี้นะครับ ก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ บ้านติดกันนะครับ เป็นบ้านพัก เป็นบ้านพักราชการนะครับ อยู่ติดอยู่ใกล้กันนะครับ ตำแหน่งทิศทางในการติดตั้งจานดาวเทียมก็อยู่ในตำแหน่งทิศทางเดียวกันนะครับ ตำแหน่งหน้าจานในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็จะมีการปรับ ทิศทางปรับทิศทางหน้าจานเล็กน้อยนะครับ สัญญาณภาพก็ได้เต็มมาตรฐานรับชัดทุกช่อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ